สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพลันฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูโบอีกครั้งนะคะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะคุณครูโบจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในหน่วย ผู้นำพอเพียงค่ะ พร้อมที่จะเข้าสู่บทเรียนกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ 1. ความรู้เรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิตรากฐานความมั่นคงของแผ่นดินเปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็ขึ้นอยู่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็มและลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวล ให้ไว้ณวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2544 ค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นกรอบแนวคิดซึ่งมุ่งให้ทุกคนสามารถพึ่งพาตัวเองได้รวมถึงการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นจนเกิดความยั่งยืนคำว่าพอเพียงคือการดำเนินชีวิตแบบทางสายกลางโดยตั้งอยู่บนหลักสำคัญ3ประการคือความพอประมาณความมีเหตุผลและการมีภูมิคุ้มกันที่ดี ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประกอบไปด้วย3ห่วง2เงื่อนไขดังนี้นะคะห่วงที่1พอประมาณห่วงที่2มีเหตุผลห่วงที่3ภูมิคุ้มกัน2เงื่อนไขประกอบไปด้วยเงื่อนไขความรู้รอบรู้รอบคอบระมัดระวังเงื่อนไขคุณธรรมซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทนสติปัญญาแบ่งปัน 2. การปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงความพอประมาณคือการดำรงชีวิตให้เหมาะสมซึ่งเราควรจะมีความพอประมาณทั้งทางการหารายได้และพอประมาณในการใช้จ่าย ความมีเหตุผลคือไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจหรือการดำรงชีวิตประจำวัน เราจำเป็นต้องมีการตัดสินใจตลอดเวลา ซึ่งการตัดสินใจที่ดีควรตั้งอยู่บนการไตร่ตรองถึงเหตุ รวมถึงคำนึงถึงผลที่อาจตามมาจากการตัดสินใจอย่างรอบคอบ ไม่ใช่ตัดสินใจตามอารมณ์หรือจากสิ่งที่คนอื่นบอกมาโดยปราศจากการวิเคราะห์ การมีภูมิคุ้มกันที่ดีคือการเตรียมตัวให้พร้อมรับกับความเปลี่ยนแปลงในโลก ไม่มีอะไรแน่นอน ทั้งสภาพลม ฟ้า อากาศ ที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการทำการเกษตร การเปลี่ยนแปลงในบริษัทคู่ค้า เป็นต้น การประหยัด ประหยัดหมายถึงการยับยั้ง ระมัดระวัง การใช้จ่ายแค่พอควรแก่ฐานะ หรือใช้จ่ายเฉพาะในสิ่งที่จำเป็น การอดออม การออมหมายถึงการแบ่งรายได้ส่วนหนึ่ง เก็บสะสมไว้สำหรับวัตถุประสงค์ต่างๆ เช่น เพื่อไว้ใช้ในอนาคต เผื่อเวลาฉุกเฉิน เพื่อไว้ใช้ซื้อในสิ่งที่อยากได้หรืออยากทำ 3. การเก็บของเล่นของใช้เข้าที่ด้วยตนเอง เด็กๆควรเก็บของเล่นของใช้เข้าที่ด้วยตนเองทุกครั้งเมื่อเล่นเสร็จหรือทำกิจกรรมต่างๆเสร็จนะคะ 4. การเข้าแถวตามลำดับก่อนหลัง การรู้จักเข้าแถวเรียงลำดับก่อนหลัง ถือเป็นพฤติกรรมที่เด็กๆควรปฏิบัติให้เป็นนิสัย เพราะการเข้าแถวเรียงตามลำดับก่อนหลังนั้น จะทำให้แก้ปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันได้ ทำให้เกิดผลดีต่อตนเองและสังคม และทำให้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเป็นปกติสุขค่ะ 5. รู้จักเลือกอย่างมีเหตุผล เลือกอย่างมีเหตุผล คือการเลือกซื้อสิ่งของต่างๆ เราต้องรู้จักพิจารณาถึงความจำเป็นในการเลือกซื้อสิ่งของนั้นนะคะ คำถามท้ายบทเรียน เรามาดูกันว่าในวันนี้คุณครูโบมีคำถามอะไรมาถามเด็กๆนะคะ เมื่อเล่นของเล่นเสร็จแล้วเด็กๆควรทำอย่างไร มีภาพตามข้อ 1 และข้อ 2 นะคะ เด็กๆจะเลือกแบบไหน คำตอบก็คือข้อ 2 นั่นเองค่ะ เมื่อเล่นของเล่นเสร็จแล้วต้องเก็บของเล่นเข้าที่ทันที ใครตอบถูกปรบมือให้ตัวเองดังๆค่ะ เก่งมากเลย และในสัปดาห์นี้นะคะ มาดูกันว่าคุณครูโบมีกิจกรรมอะไรให้ทำนะคะ กิจกรรมที่ 1 ระบายสีภาพและเขียนคำตามรอยประนะคะ คำว่าตามรอยพ่อ กิจกรรมที่ 2 เด็กๆวาดภาพต่อเติมกระปุกออมสินนะคะ ให้สวยงามและตั้งชื่อกระปุกออมสินให้คุณครูด้วยนะคะ กิจกรรมที่ 3 เด็กๆวงกลมล้อมรอบ ภาพที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคำว่าพอประมาณ เสร็จแล้วระบายสีนะคะ และเขียนคำตามรอยประด้วยกิจกรรมที่ 4 ลากเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กัน เขียนคำตามรอยปะนะคะ มีคำว่าพอประมาณ มีภูมิคุ้มกันที่ดี และมีเหตุผลค่ะ กิจกรรมที่ 5 นะคะ ลากเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กัน และเขียนคำตามรอยประนะคะ มีคำว่า เข้าแถว แต่งตัว เก็บของเล่นค่ะ และอย่าลืมระบายสีภาพเขียนชื่อของตัวเองนะคะ ทุกใบงานทุกกิจกรรมเลย และส่งผลงานมาให้คุณครูโบได้ชื่นชมด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ได้หมดเวลาแล้วคุณครูโบหวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้และความสนุกสนานจากหน่วยผู้นำพอเพียงนี้นะคะ เช่นเดิมเรามาลากันไปกับเพลงนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye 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 สวัสดีค่ะ แล้วกลับมาพบกับครูโบได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ